วันนี้ มาโชว์ครีมสมูทอีนะคะ วิตามิน อี หรือสมูทอีนี่ช่วยได้เยอะเลยนะคะ เป็นแผลที่ริมตรงนี้นะคะ แผลที่เกิดจากการที่เรา มี ตุ่มพิษนะคะ ขึ้นตรงนี้ไม่ใช่ตุ่มสิวนะคะ เป็นตุ่มพิษ ใช้ทาไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะช่วยให้หายเร็วด้วยนะคะ แผลหายเร็ว เราใช้ตัวนี้ แทนครีมก็ได้นะคะทุกคน สมูทอี หามาใช้ได้จากร้านขายยา ร้าน เครื่องสำอางต่างๆนะคะ คนที่หน้าเป็นแผลหรือหน้า พออายุมากขึ้นบางคนบางท่านผิวหนังก็เริ่มเปราะนะคะ ผิวเริ่มเปราะ พอมีตุ่มใสอะไรนิดนึง มันแตกแล้วแผลก็จะ เป็นขยายเป็นวงกว้างนะคะ มันก็จะเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะคะ ที่ถ้ามีตุ่ม แต่สาเหตุของเราเนี่ยมันเกิดมาจากตอนที่ มี ไวรัสเฮอร์ปีนะคะ เขาเรียกเฮอร์ปีหรือเริมหรือว่าเป็นงูสวัด นะคะ เริมกับงูสวัดนี่มันมีเชื้อคนละแบบนะ แต่ของเราคุณหมอบอกว่ามันเป็นงูสวัด มันมันมีตุ่มแตกอยู่ในตานี่นะคะ แล้วก็เราไม่รู้ตัวตรงนี้นะคะ ตุ่มมันสายมันขึ้นมาแล้วมันก็เป็นแผลเก่านะคะ ตรงเนี้ยกดแบบเนี้ยไม่รู้สึกเลยนะคะ ตอนนี้หลังจากที่หายมาแล้วนะ ครบรอบขวบปีแล้วค่ะ แล้วมันพอปีหนึ่งมันมันเข้ามาใช่ไหม วันหนึ่ง มันเกิดตุ่มใสอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นกลมๆอยู่ มันก็ก็จะขึ้นเรียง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 เป็นขยุ่มขยุ่มกดกลุ่มๆกันอยู่ แล้วมันก็แตก พอแตกเสร็จแล้วมันก็เริ่มมี คล้ายๆกับว่ามัน มันจะหายหรือไม่หายนะคะ เราก็เติมวิตามินซี ด้วยการกินนะคะ แล้วก็ทาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ พูดพร่ำทำเพลงทำไมนะคะ เสร็จแล้วพอเราใช้ตัวนี้สักพักหนึ่งแล้วเราอยากจะใช้ครีมกันดงกันแดดอะไรก็ทาตามได้เลยนะคะ ทาครีมกันแดด นะคะ ชายหญิงใช้ได้นะคะ ตัวนี้ มันมี ของมันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ไลท์ไปเลยเลยค่ะ ชอบมากน้อยตามใจฉันเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้นิ้วไปโดนมัน อันนี้กันแดดเบาๆนะคะ คือไม่หนาเกินแล้วก็ไม่ทำให้เราดูวอก ใช้ไปเหอะค่ะ ถ้าเราอยาก พออายุมากขึ้น บางคนบอกว่าไม่ได้ไปไหนไม่ต้องใช้นะคะ ไม่ดีหรอก บอกตรงๆ ไม่ดีแน่นอน มันทำให้เรารู้สึกว่า ผิวนั้น มันจะยับย่นได้ง่าย แล้วก็กว่ามันจะกลับมาดี มันต้องใช้สม่ำเสมอนะคะ ช่วยกินอาหารหรือว่าอาหารเสริม ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว ไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่วัยรุ่น หรือว่าไม่ใช่หนุ่มสาวนะคะ มันเกิดเป็นวัยชราค่อนอายุ ครึ่งร้อยขึ้นนะคะ ไม่ดีแน่นอนนะคะ ถ้าเรายังยิ่งเราอยู่ในที่อากาศ ที่มี เอ่อ เขาเรียก outdoor มากๆ อยู่ในทะเลนะคะ แสงแดดอย่างนี้ เอ่อ มีสิ่งใด ที่สงสัยนะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ ตัวนี้เป็นครีมนี่นะคะ เฉพาะ ยู วี โดยตรงเลยค่ะ เรารีวิวกัน ใช้อะไรแบบไหนไปวันๆนะคะ เอาผลิตภัณฑ์นะคะ ครีม อันนี้เป็นครีมกลางคืนนะ มี เอฟ ซี ถามมานะคะ ว่าถ้าหน้ามันนะคะ หน้ามัน ใช้อะไรดี เพราะว่าใช้นีเวียตลับสีน้ำเงินแล้วหน้ามันมันมากเกินนะคะ ก็ถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนผิวหน้ามันไม่ต้องมาร์กหน้านะคะ ไม่ต้องมาร์กหน้าเลย ล้างหน้าด้วยสบู่ หรือโซฟนะคะ ไม่ต้องล้างเร็วๆนะ ล้างช้าๆ ก่อนที่เราจะอาบน้ำนะคะ เดินเข้าห้องน้ำก็ไปเอาสบู่ถูหน้าก่อนเลยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งล้างออกนะคะ ถูอย่าให้มันโดนดวงตาก็พอนะคะ พยายามให้มัน อยู่บนใบหน้าทำความสะอาดคราบมันที่มันออกจากรูขุมขนให้มากที่สุดนะ แล้วก็มาใช้ตัวนี้ มันเป็นเจลนะคะ มอยเจอไรเซอร์เจล สีอะไรก็ได้นะคะ เป็นสีเขียวแอปเปิลหรือว่าเป็นสตรอเบอรี่กับเอ่อ tomato มะเขือเทศแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้นี่เลย เห็นไหมคะ เราก็จะป้ายเนื้อครีมนะคะ ใสมาก แจ๋วๆเลยนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นใสๆแบบนี้ ป้ายมาหนึ่งนิ้วก็พอนะคะ ถ้ามันเหลือเกินก็ทาตามลำคอกับแขนกับมือที่เหลือนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยเนาะ จะได้ไม่ต้องทำให้ เอ่อเนื้อเจลนั้นโดนแดดนานนะ โดนลมโดนแดดนานหรือโดนแสง นานนะคะ ตามลำคอใส่ไปเลยค่ะ มันเหมาะมากนะคะสำหรับผิวแห้งผิวมันตัวนี้ เพราะว่าไม่ได้มีน้ำมันอะไรเป็นมอยเจอไรเซอร์เนาะ มันจะทำเห็นไหมคะเดี๋ยวดูนะ อาบน้ำเสร็จพอทาตัวนี้เข้าไปผิวไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ พอทาแล้วแตกต่างกันนะคะตัวนี้กับเห็นไหมคะ ความหยาบของผิวไม่เหมือนกันดูข้างนี้นะเห็นไหมพอมันทาเสร็จปุ๊บมันก็จะซึมเข้าผิวทันทีเลยค่ะ เอฟ ซี ถามมานะคะแล้วก็บางคน บอกว่า หน้ามันมาก ถ้าใช้นีเวียนะคะ ถ้าเรายังไม่ชินกับมันมันจะรู้สึกเหนอะหนะแรกๆนะ ต้องทำให้ชินนะคะเห็นไหมคะมือสองข้าง นี่ทาแล้วอันนี้ยังไม่ได้ทานะ เป็นมอยเจอไรเซอร์ราคาก็ไม่แพงนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบาทได้อีกกระปุกหนึ่งด้วยซ้ำถ้าเราไปวัตสันเนาะ ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่เราเป็นลูกค้าของวัตสันนะคะ วันนี้ ก็จะเอาครีมพรตัวนี้นะคะ มันเป็นครีมพื้นๆนะคะ ที่เมืองนอกเขาไม่ขึ้นไม่ขึ้นห้างนะตัวนี้นะ แต่ตัวนี้มันมีขายทั่วไปแม้แต่บิ๊กซีเซเว่นก็มีนะคะ เทสโก้โลตัสก็มีค่ะ อันนี้มีอยู่ตรงแผนกเครื่องสำอางใช้อย่างซองก็ได้นะคะเอามาใช้ลองดูนะคะ ที่เป็นแผลเริ่มหายดีแล้วนะคะ เป็นแผลจากตุ่มของ งูสวัสด์ มันไม่ใช่สิวหรืออะไรธรรมดานะคะ ต้องกินยาแก้แพ้หรือว่ายารักษาเชื้อ หนึ่งแล้วเราก็บิดปิดฝาไว้นะคะตัวนี้ พร กลางคืน มันจะมีไฮยาลูโร รวมอยู่ในนี้ด้วยนะคะ มาร์กไว้เลยกลางคืนน่ะ พอใช้ตัวนี้นะคะนวดนวดนวดเบาๆสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะซึมเข้าผิวเราเองนะคะ พอมันซึมเข้าผิว ดูเห็นไหม มือนิ้วมือข้างนี้ไม่ได้โดนอะไรนะคะข้างนี้โดโดนครีมนะคะ แตกต่างกันมากเลยผิวนะคะ ใช้เถอะเพราะว่ามันก็ไม่ไม่ใช่ของราคาแพงนะคะ แล้วก็เหมาะ เหมาะกับกระเป๋าของชาวบ้านอย่างเราด้วยไม่ต้องไปซื้อไอ้ที่เขาสั่งมาเป็นชุดสี่ร้อยห้าร้อยหรอกนะคะแล้วกระปุกหนึ่งอ่ะเห็นไหมมันใหญ่ใส่ได้ประมาณ เอ่อ ตั้ง ห้าสิบมิลลินะคะ ตัวนี้ก็ห้าสิบมิลลิเหมือนกันนะ ห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้ สองอย่างนะคะวันนี้เอาตัวนี้กับตัวนี้มานะคะมาร์กหน้า เอ่อตอบ เอฟ ซี ไปแล้วนะคะ วันนี้มีสองตัวนะคะ รีวิวค่ะ เป็นครีม พรกับจอห์นสันนะคะ ทุกคนที่กำลังทรัพย์ไม่มากมายนะคะ ตัวนี้ใช้บำรุงผิวหน้าได้ดี พรกลางคืนนะคะ แล้วก็จอห์นสันตลับสีชมพูนะคะ ใช้แล้วไม่อันตรายเลยแหละ แต่ว่าตัวเนี้ย White Beautiful ตัวเนี้ยสุดยอดนะคะ ก่อนนอนนะคะ ท่านใดที่มาร์กหน้าแล้วนะ พอมาร์กหน้าด้วยนีเวียหรืออะไร ที่เราเล่าให้ฟังกันไปเมื่อก่อนๆเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้ ใช้ตามนะคะ เพื่อ ให้มันได้ผลนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปใช้ครีมที่เขาผสมอะไรที่เราไม่รู้เรื่องนะคะ ส่วนพวกนี้มันเป็นอย.ทั้งหมดเลยเนาะ ทำให้ผิวเรากลับมาดีขึ้นนะคะ เอฟ ซี ถามไว้นะคะว่า มีถุงใต้ตาทำยังไง ถุงใต้ตาเยอะทำยังไงนะคะ ถุงใต้ตาเยอะก็ต้อง ใช้ ว่านหางจระเข้นะคะ กับ การที่เราใช้ ผ้าค่ะผ้า เปียกหรือผ้าอุ่นนะคะ ผ้าขนหนูผืนเล็ก ซับน้ำนะคะ แล้วก็เอามาปิดที่ดวงตาทุกๆคืนนะคะ ครั้งละห้านาทีก็ได้นะคะ ปิดแล้วก็นอน สักห้านาทีแล้วก็เอาออกนะคะ ทำอยู่อย่างนั้นน่ะ ทำเรื่อยๆ แล้ว ว่านหางจระเข้นะคะ เจลวาสลีนอะไรพวกนี้ ช่วยได้ดีด้วยนะคะ เอาตัวนี้มาทานะคะ เสร็จแล้ว ได้ตัวนี้นำร่องไปแล้วนะคะ เราผสมครีมทั้งหมดให้มันอยู่ในที่หน้าเราดีกว่าที่เราจะไปผสมข้างนอกนะ เอาตัวนี้ทาทับนะคะ พรนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักดีครีมพร จริงๆแล้วครีมพรในตลาดต่างประเทศเขาเป็นแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดานะคะ แต่เมืองไทยเราขึ้นเราขึ้น ห้างเลยนะคะ อยู่ที่เคาน์เตอร์ในห้างเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีขายอยู่ในวัตสันนะคะ แล้วก็อย่างซองก็มีอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แล้วนะ เห็นไหม พอทาแล้วมันจะทำให้ตัวแรกนำร่องไปนะคะ ผิวหน้าของเราก็จะกลับมาดีขึ้น คนที่ฟื้นฟูต้องใช้ทุกวันนะคะ แล้วคนที่หน้าดีอยู่แล้วก็อย่าลืมไปออกแดดนะคะ แล้วก็ต้องใช้ครีมกันแดดด้วยเนาะสำหรับคนที่ฟื้นฟูนะทำได้ตลอดเวลาเลยนะคะ มาร์กหน้าไว้ กลางวันก็ใช้ครีมกันแดดด้วยไม่ต้องไป คิดมากนะคะ ถ้าเราใช้เราไม่ใช้มันเลยนะคะ ปล่อยให้ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวตอนอายุที่มันสูงขึ้นแล้วมันเอากลับคืนได้ยากนะคะ เราเพราะเราไม่ใช่เด็กแล้วมันก็ขาดคอลลาเจนขาด มันไม่ต้านอนุมูลอิสระเรามีอนุมูลอิสระเยอะไปนะคะเราต้องกินไอ้พวกวิตามินนะคะกินผักต้มเยอะๆนะ แล้วก็พวกคลอโรฟิลอาหารสีเขียวนะคะผักสีเขียวจะกินอย่างต้มอย่างแกงอย่างผัดอะไรก็ได้นะคะ อยากให้ทุกคนมีความรู้เรื่องพวกนี้เนาะพอเราทำแล้วมันจะออกออกมาดีขึ้นทำให้เรา มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ อันนี้วันนี้แนะนำแล้วก็มาคุยกันเนาะ แนะนำอีกแล้วก็มาคุยกันว่าเราใช้แบบไหนบ้างใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะพอ สำหรับคนที่เป็นถุงใต้ตานะคะถุงใต้ตาเยอะๆนะคะเราก็ต้องใช้ครีมแตะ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 ใต้ตานะคะ ใช้ ผ้านะคะอย่างง่ายโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อตัวมาร์กมาก็ได้นะคะผ้าสำหรับ ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กสี่เหลี่ยมหรือว่าผืนผ้าก็ได้นะคะ ชุบน้ำ น้ำอุ่นก็ได้น้ำเย็นก็ได้นะคะเอามาซับที่หน้าเราไว้นะคะประมาณห้านาทีทำได้ดีที่สุดเลยนะคะทำที่ แล้วหน้าเราจะชุ่มพอหลังจากซับเสร็จแล้วเราก็ใช้ครีมทาเลยนะคะ